แม่นมาก คำทำนายราศีพิจิก ได้รับอานิสงส์จากดาวพฤหัสเคลื่อนย้าย เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป การเงินการงาน โชคลาภวาสนาเศรษฐีใหม่ป้ายแดง สวัสดีครับท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่านครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ เปิดคำทำนายดวงชะตาราศีพิจิก หมอช้างได้ทำนายสุดแม่น ว่าคนที่เกิดในราศีนี้ ท่านจะได้รับอานิสงส์จากดาวพฤหัสเคลื่อนย้าย เมื่อวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมา การงาน การเงิน โชคลาภวาสนาของท่านโดดเด่น ท่านจะกลายเป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดงของวงตระกูล เพราะว่าเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านโดดเด่นเอามากๆ เมื่อดาวพฤหัสได้เคลื่อนย้ายผ่านพ้นไป ดวงชะตาโชคลาภจะส่งผลให้ชีวิตของคนที่เกิดในราศีพิจิก ท่านจะได้รับอานิสงส์จากดาวพฤหัสเคลื่อนย้ายในครั้งนี้ จึงส่งผลให้ดวงทางด้านการงาน การเงินของท่าน ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภวาสนา ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นใจให้กับท่านอย่างแน่นอน ท่านจะทำอะไร จะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองไปหมด เงินทองจะหลั่งไหลเทมาสู่ตัวของท่านไม่ขาดสายอย่างแน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างจะได้เจอกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่อย่างเห็นได้ชัด มีสภาพแวดล้อมสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของท่าน โดยเฉพาะเรื่องของการงาน การงานของท่านจะโดดเด่นเอามากๆ อย่าไปกังวลกับเรื่องใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตของท่าน สิ่งใหม่ๆเหล่านี้จะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านให้มีความก้าวหน้า กิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่ก็จะประสบความสำเร็จแบบท่านไม่คาดคิดเลยก็ว่าได้ เดือนพฤษภาคมเป็นเดือนที่ดีสำหรับคนที่เกิดในราศีพิจิก ท่านจะมีโอกาสขยับขยายเรื่องการงาน มีโอกาสและจังหวะดีๆเข้ามาในชีวิตของท่านอย่างแน่นอน ท่านจะมีรายได้เข้ามาหลายทาง ถือว่าโดดเด่นเอามากๆ เรื่องเกี่ยวกับการงานของคนที่เกิดในราศีพิจิกนี้ ที่ผ่านมากิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่ ก็ยังติดติดขัดขัดไม่ราบรื่นเท่าที่ควร ท่านจะทำอะไรจะหยิบจับอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ การงานของท่านที่ได้ทำอยู่นั้น ก็มีแต่คนคอยกลั่นแกล้งตัวของท่าน ทำให้ท่านนั้นไม่ประสบความสำเร็จสักที หลังจากดาวพฤหัสได้เคลื่อนย้าย เมื่อวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมา จึงส่งผลโดยตรงกับคนที่เกิดในราศีพิจิก ท่านจะได้รับอานิสงส์เกี่ยวกับเรื่องของการงาน คนที่ไม่มีการไม่มีงานทำ ท่านจะมีการงานที่ดี โอกาสความก้าวหน้าแบบก้าวกระโดด งานดีๆก็จะเข้ามาสู่ตัวของท่านแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ส่วนเรื่องของการเงิน ท่านก็มีรายได้เข้ามาหลายทางในกิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่นั้น แต่ช่วงนี้จะยังไม่ใช่เงินก้อนโต แต่จะเป็นเงินที่เข้ามาทางกิจการงานที่ท่านได้ทำไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือหุ้นส่วนบริษัท ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อเริ่มต้นเดือนพฤษภาคม เดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีสำหรับคนที่เกิดในราศีนี้ จะมีเงินหลั่งไหลเทมาสู่ตัวของท่านไม่ขาดสาย จนท่านนั้น มีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือจนเหลือใช้เหลือเก็บ เกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านจะพลิกเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ว่าได้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านได้ทำไม่ว่ากิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่ก็จะประสบความสำเร็จ เพราะมีผู้ใหญ่หรือคนรอบข้างให้การสนับสนุนเป็นการอย่างดี เพราะว่าท่านมีเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตที่ดีใช้ได้ ท่านจะได้หลุดพ้นจากทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าที่ผ่านมาชีวิตของท่านยังติดขัดอยู่ แต่เมื่อผ่านพ้นวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมา ดาวพฤหัสได้เคลื่อนย้าย จึงส่งผลให้ชาวราศีพิจิกได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จที่จะเข้ามาในชีวิต กิจการงานก็จะเจริญรุ่งเรืองแบบเอาช้าง10 เชือกมาฉุดไว้ก็ไม่อยู่ เพราะว่าเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดในราศีนี้ ท่านได้รับอานิสงส์จากดาวพฤหัสเคลื่อนย้ายเต็มๆไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองไปหมด คนที่ยังไม่มีการมีงานทำท่านก็จะมีการงานที่ดีเข้ามาสู่ชีวิตของท่าน ส่วนเรื่องของโชคลาภช่วงนี้ถือว่าโชคลาภวาสนาของท่านยังไม่แรงเท่าที่ควร เมื่อถึงกลางเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ เกณฑ์ดวงชะตาทางโชคลาภวาสนาของท่านจะทำงานอย่างเต็มที่ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มเห็นผลอย่างเห็นได้ชัด ไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองไปหมด ถ้ามีการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภท่านอาจจะถูกหวยรวยเบอร์รางวัลใหญ่ ไม่แน่อาจจะถูกหวยรวยเบอร์รางวัลที่หนึ่งเลยก็ว่าได้ ท่านจะได้กลายเป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดงของวงตระกูล มีบ้านหลังโต และยังมีรถใหม่ป้ายแดงเลยก็ว่าได้ ดวงชะตาชีวิตของท่านโดยรวมแล้ว คนที่เกิดในราศีพิจิกทุกคนทุกท่านจะได้รับผลบุญหรือได้รับอานิสงส์จากดาวพฤหัสนี้เคลื่อนย้ายเมื่อวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมา ปัญหาหนักๆเมื่อเดือนที่แล้วที่ท่านได้ประสบพบเจอ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการงาน ทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายและราบรื่นดี การเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้ผลดีอย่างแน่นอน แต่สำหรับเรื่องของความรักของคนที่เกิดในราศีพิจิกนี้ คนไหนที่ยังโสดอยู่จะมีคนดีๆเข้ามาสู่ชีวิตของท่าน หรือคนมีคู่ขอให้ระวังเรื่องการสื่อสารหรือคำพูด คำพูดของท่านอาจจะทำให้มีความขัดแย้งในการใช้ชีวิตคู่ ถ้าหากท่านไม่ควบคุมหรือไม่สามารถประคับประคองชีวิตคู่ของท่านได้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านได้ทำนั้นอาจจะติดติดขัดขัดไม่ราบรื่นเท่าที่ควรก็อาจเป็นได้ โดยรวมแล้วดวงชะตาชีวิตของท่านจะดีขึ้นอย่างชัดเจน ความวุ่นวายต่างๆจะลดน้อยถอยลง การเงินของท่านคึกคักหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ขอให้ทุกท่านนั้นเตรียมตัวให้พร้อม เตรียมตัวรับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ขอให้ทุกท่านที่เกิดในราศีพิจิกนี้หมั่นทำบุญทำทานไม่ว่าจะเป็นการร่วมสร้างโบสถ์ศาลาการประเรียน หรือร่วมสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่เพื่อให้ผู้คนมากหน้าหลายตาสักการะบูชา บุญกุศลเหล่านี้เป็นบุญกุศลที่ใหญ่หลวงมากจะส่งผลให้ดวงชะตาชีวิตของท่าน หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองอย่างแน่นอน บุญกุศลในครั้งนี้ขอให้ทุกท่านอุทิศบุญอุทิศกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ที่ยังตามจองล้างจองผ่านชีวิตของท่านอยู่ ขอให้เจ้ากรรมนายเวรที่ยังตามจองล้างจองผ่านชีวิต มารับผลบุญในครั้งนี้บุญกุศลในครั้งนี้จะส่งผลให้ท่านนั้นหลุดพ้นจากบ่วงกรรม จะส่งผลให้ชีวิตของท่านไม่ว่าจะหยิบจับอะไรหรือทำกิจการงานอะไรก็จะราบรื่นไปหมด ท่านก็จะมีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือจนเหลือใช้เหลือเก็บและร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดงของวงตระกูล สำหรับคนที่เกิดในราศีพิจิกที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอคำทำนายที่หมอช้างได้ทำนายทายทักเอาไว้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน เพราะว่าฟ้าได้กำหนดเอาไว้แล้วว่าให้คนที่เกิดในราศีนี้มาประสบพบเจอกับคำทำนาย ขอให้ทุกท่านที่เกิดในราศีนี้น้อมรับคำทำนายเพื่อจะให้ดวงมหาเฮง ดวงมหารวยดวงมหาเศรษฐี ดวงมหาโภคทรัพย์ของท่านนั้นเปิดพร้อมกับกล่าวคำว่าสาธุ3 ครั้ง อธิษฐานในสิ่งที่ท่านนั้นอยากได้ในสิ่งที่ท่านนั้นอยากประสบความสำเร็จ ขออำนวยอวยพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาชีวิตของคนที่เกิดในราศีพิจิก ไม่ว่าจะเป็นเทวดาประจำตัวทุกท่านทุกองค์ ดลบันดาลให้คนที่เกิดในราศีนี้ จะทำกิจการงานอะไรให้ประสบความสำเร็จราบรื่นไม่มีอุปสรรคใดมาขวางทาง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด ขอให้ทุกท่านที่เกิดในราศีนี้ให้มีเงินทองใช้จ่ายไม่ขาดมือ ทรัพย์สมบัติหล่นทับตัวของท่านแบบไม่ทันได้ตั้งตัว สุดท้ายขอให้ทุกท่านนั้นหายเจ็บหายจนร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้าน และยังเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่โตในเร็ววันนี้ด้วยเทอญสาธุ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และขอขอบคุณแหล่งข้อมูลเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ